สี่สิบห้า แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวสิวก็จะหายไป ขอบอกเลยว่าไม่จริงค่ะ เพราะว่าเนี่ยอายุสี่สิบห้า แล้วนะคะ ก็ยังมีรอยสิวนะคะ แล้วก็จะมีสิวผดขึ้นด้วยนะคะไหนแล้วก็จะมีแบบจุดด่างดำขึ้นด้วยนะคะ ทีนี้กุ้งก็เลยไปดูใน YouTube นะคะ เพื่อหาข้อมูลเขาบอกว่าเกลือหิมาลายันเนี่ยมันมีส่วนที่จะช่วยลดสิวฝ้ากระด้วยนะคะ แล้วก็มีตัวหนึ่งนะคะที่อยู่ใน YouTube ที่เขาฮิตอยู่ในขณะนี้นะคะ คืออ่านิสิตเซรั่มเนี่ยนะคะเขาก็จะมีส่วนผสมเป็นเซรั่มของเกลือหิมาลายันนะคะ อันนี้เขาบอกว่าจะช่วยลดสิวได้ด้วย แล้วก็ลดฝ้าจุดด่างดำได้ด้วยนะคะกุ้งเอามาลองใช้ดูนะคะ วิธีใช้ก็ไม่ยากเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เออแล้วก็ทาเช้าทาเย็นนะคะมันเกลี่ยง่ายมากนะคะ อืม เห็นไหม เออ ซึมแล้วนะคะนะ ถ้าใครมีปัญหาเหมือนกุ้งนะคะ ก็คือ สี่สิบห้า แล้วเนาะ เรายังมีสิวอยู่อะไรเงี้ย มีแบบจุดด่างดำ มีสิวผดอะไรอย่างนี้อยู่นะคะ นะ หรือถ้ามีกระมีฝ้าด้วยนะคะ ก็อ่าอันนี้เลยนะคะ นิสิตเซรั่มนะคะ เหมาะสำหรับคนอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ไปลองหาซื้อดูนะคะ อยู่ที่วัตสันค่ะ หาไม่ยากเลยค่ะ